พูดได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพี่น้องเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ทุกท่านนะคะที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะคะและรับชม ผ่านเพจอยู่ดีมีแฮงนะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ยินดีมากเลยนะคะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในรอบ1ปีนะคะค่ะสำหรับห้องย่อยที่3ค่ะเศรษฐกิจชุมชนและการจัดการหนี้ครัวเรือนนะคะแม้ว่าสสส.สำนัก3นะคะจะจัดเวทีเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องหนี้นะคะมา2ปีแล้วนะคะแต่คำว่าหนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่กับชุมชนอยู่กับทุกท่านนะคะทุกช่วงทุกสมัยเลยนะคะและปีนี้ค่ะก็ยังคงต้องเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการจัดการหนี้นะคะ ค่ะตังจะขอชี้แจงตัววัตถุประสงค์นะคะแล้วก็กระบวนการห้องย่อยนะคะตั้งแต่ช่วงเวลานี้จนถึงช่วงสุดท้ายของห้องนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดนะคะความ ตระหนักนะคะถึงสถานการณ์หนี้ครัวเรือนหนี้สินครัวเรือนนะคะทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า หนี้เนี่ยเป็นกันทุก ครัวเรือนนะคะแต่ว่าจะทำยังไงนะคะที่จะทำให้การจัดการหนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งขึ้นและมีหนี้ที่เบาบางลงนะคะค่ะและวันนี้ค่ะก็มีเคสนะคะที่เป็นรูปธรรมนะคะในการทำการจัดการหนี้นะคะมาร่วมแลกเปลี่ยนนะคะกับทุกท่านเพื่อให้เกิดแนวทางในเรื่องของการจัดการหนี้นะคะนำไปสู่การวางแผนนะคะจัดการหนี้ในระดับพื้นที่ต่อไปค่ะ หน้าถัดไปค่ะ ค่ะ ท่านจะเห็นว่าสถานการณ์หนี้สินนะคะในภาพรวมของประเทศเนี่ยมีภาวะที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะก็สอดคล้องกับสถานการณ์หนี้สินของเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เรานะคะซึ่งเราพบว่ามีภาระหนี้สินเนี่ยที่มาจากการทำการเกษตรนะคะเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็เป็นด้านการศึกษานะคะและเรื่องการจัดการอาหารนะคะ ตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะเครือข่ายร่วมสร้างของเราเนี่ยได้ จัดการหนี้เนี่ย หลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็มีกลไกของการทำงานเนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกลไกการลดหนี้นะคะผ่านศูนย์จัดการกองทุนนะคะผ่านในเรื่องของการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะกลไกของการลดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็กลไกของการสร้างงานนะคะเพิ่มรายได้นะคะแต่ถึงอย่างนั้นค่ะก็ยังต้องมีหน่วยงานนะคะที่เข้ามาสนับสนุนนะคะในเรื่องของการจัดการหนี้โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะที่เป็น หน่วยงานที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะคะ ค่ะ หน้าถัดไปค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะชวนทุกท่านนะคะ มาชวนคุยค่ะ ถึงกลไกนะคะ บทบาทของกลไกในการจัดการหนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็มีพื้นที่รูปธรรมเนี่ยจะขึ้นชวนคุยบนเวทีนะคะ จากพื้นที่ทั้ง 4 พื้นที่ด้วยกันนะคะ ช่วงต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องเล่าเศรษฐกิจดีที่ชุมชนท้องถิ่นค่ะ เป็นการสร้างความมั่นใจค่ะว่า สิ่งที่ชุมชนท้องถิ่นทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะคะ ถูกต้องนะคะ และเมื่อทำไปเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนนะคะ และช่วงที่ 3 ค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นหนี้นะคะ แต่เราก็ยังยิ้มได้นะคะ ในช่วงของไมค์ปลดหนี้นะคะ ท่านจะได้ฟังบทเพลงนะคะของการลดหนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าฟังแล้วเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นหรือเปล่านะคะ กับช่วงไมค์ปลดหนี้ และมี บูธนิทรรศการนะคะ จากภาคีเครือข่ายนะคะ ทางด้านหลังนะคะ และขอเชิญทุกท่านเนี่ย โหวตนะคะ เพื่อที่จะนำข้อเสนอทางนโยบายสาธารณะเนี่ยไปสู่การพัฒนาในระยะต่อไปนะคะค่ะสำหรับห้องย่อยเศรษฐกิจชุมชนและการจัดการหนี้นะคะ ก็ยินดีที่ทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรา อยู่กับเรานะคะจนจบกิจกรรมและจะมี รางวัลพิเศษมอบให้กับผู้ที่อยู่